กระชายขาว อันนี้เป็นกระชายป่า พอได้มามันก็จะมีเกษตรกรเนี่ยจะล้างมา ระดับหนึ่งแล้วแหละ แต่มันก็ยังมีคราบดินคราบอะไรติดอยู่ แล้วก็มาทำความสะอาด อันนี้เป็นน้ำเปล่านะคะ ล้างสัก3น้ำก่อน พอเราล้างกระชายด้วยน้ำเปล่า3น้ำแล้วนะคะ ต่อมาอันนี้น้ำกะเอานะคะ จะอยู่ประมาณ1ลิตร เพราะกระชายที่เอามาทำหัวเชื้อเนี่ยอยู่ที่ครึ่งกิโล500กรัม ใช้เกลือ2ช้อนโต๊ะนะคะ เกลือแบบไหนก็ได้นะคะ จะเป็นเกลือทะเล เกลือแกงที่ห่อละบาท2บาทก็ได้ค่ะ พอดีตอนนี้ เกลือที่บ้านหมด เกลือแกงถุงละบาท2บาท แต่อันเนี้ยก็เลยใช้เกลือไอโอดีนแทน 2ช้อนโต๊ะนะคะ อย่าไปซีเรียสค่ะ ไม่ต้องถึงขั้น perfect ใครมีอะไรก็ใช้ไป อันนี้เป็นน้ำส้มสายชูนะคะ 2ช้อนโต๊ะ จะช่วยเรื่องการฆ่าเชื้อแบคทีเรีย แล้วเราก็คน คนให้เข้ากัน ละลาย ให้เข้ากัน ปิด พอเกลือละลายแล้วนะคะ น้ำส้มสายชูเข้ากันแล้ว ก็เอากระชายลงไปแช่ กระชายอันนี้ครึ่งกิโลนะคะ ปิด เอากระชายนะคะ ไปแช่กับน้ำที่ผสมน้ำส้มสายชู แล้วก็เกลือ สัก 15-30 นาที แต่อันนี้เอจะแช่ไว้สัก 30 นาทีแล้วกันนะคะ พอครบ 30 นาที ก็มาล้างด้วยน้ำเปล่าอีกประมาณ 3-4 น้ำ ปิด ค่ะ พอเราแช่ กระชายลงไปในน้ำที่ผสมกับเกลือ แล้วก็น้ำส้มสายชูครบ 30 นาทีแล้วนะคะ ทีนี้ เราก็จะล้างน้ำสะอาดอีก 3-4 น้ำนะคะ แล้วก็จะล้างน้ำสะอาดไปอีก ประมาณ 3-4 น้ำ พอเราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยใช่ไหมคะ ขั้นตอนต่อมาก็คือ หั่น กระชายเป็นท่อนๆตามทาง อันนี้เขาเรียกทาง แนวขวาง เนี่ยค่ะ หั่นเป็นท่อนๆแบบนี้นะคะ เพื่อที่เราจะได้นำไปปั่น แยกกาก สูตรนี้กากเราจะไม่ทิ้งนะคะ กากเราจะเอาไปต้มผสมกับใบเตย เป็นน้ำเครื่องดื่มสมุนไพร สูตรนี้นะคะ ได้มาประยุกต์จากหลายอาจารย์ ขอโทษทีค่ะจำชื่อไม่ได้ ไปเจอคลิปหนึ่งใน YouTube ปิด นี่นะคะ พอเราหั่นกระชายเสร็จแล้ว เราก็เตรียมน้ำ1ลิตร น้ำสะอาด1ลิตรนะคะ แล้วก็เตรียมเพื่อที่จะไปปั่น สูตรนี้นะคะ สูตรกระชายครึ่งกิโล 500 กรัม น้ำเปล่า1ลิตร แล้วก็ไปปั่น เราก็จะได้เป็นหัวเชื้อ สูตรนี้ดูมาจาก คุณหมอพรเทพค่ะ รายการ คนสู้โลกช่องไทย PBS คือดูมาหลายสูตรมาก <laughs> ปิด นี่นะคะ กระชายที่เราหั่นแล้ว เราก็จะมาปั่น ทยอยนะคะ ทยอยปั่น คือไม่ได้ปั่นพร้อมกันทีเดียวนะคะ ทยอยปั่น แล้วก็น้ำสะอาดที่เตรียมไว้1ลิตรนะคะ ก็ทยอยใส่ ปิดฝานะคะ ค่อยๆปั่น เสร็จแล้วเราก็จะกรองนะคะ กากกระชายเราจะไม่ทิ้งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งค่ะ ดูมาจาก YouTube แต่ว่าจำชื่อช่องไม่ได้ ต้องขออภัยด้วย ขออภัยเจ้าของสูตรด้วยค่ะ กากที่เหลือเราจะไปต้มกับน้ำใบเตยนะคะ ผสมน้ำตาลทรายแดงไว้เป็นเครื่องดื่มสมุนไพร ส่วนน้ำกระชายเข้มข้นที่เรากรองไว้ได้ก็จะเป็นหัวเชื้อไว้ทำเครื่องดื่ม น้ำผึ้งผสมมะนาว นี่นะคะ กระชายที่เราปั่นแล้วก็จะออกมาในรูปแบบนี้ ตรงฟองมันให้ช้อนออกนะคะ เพราะตัวนี้จะขม เนี่ยค่ะ เอาฟองออก ก็จะได้น้ำเชื้อ กระชาย ส่วนกากมัน อันนี้กากจะไม่ทิ้งค่ะ เดี๋ยวจะไปต้มใส่ใบเตย แล้วก็น้ำตาลทรายแดง แช่ตู้เย็นไว้กินแทนน้ำอัดลม นี่นะคะ หัวเชื้อกระชาย พอเราตักฟองออกแล้ว เราก็จะมากรองอีกครั้งนะคะ เสร็จแล้วเราก็บรรจุใส่ขวดที่สะอาด แล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นได้7วันค่ะ พอเราจะทำเป็นเครื่องดื่ม เราก็แบ่งออกมาใช้ ค่ะทีนี้ ตอนที่เราออกมาใช้นะคะ อันนี้เป็นหัวเชื้อนะคะ เนี่ยเราก็หา ขวดมาบรรจุ อันนี้เอจะทำเป็นเครื่องดื่มน้ำผึ้งมะนาวนะคะ กระชายน้ำผึ้งมะนาว ก็ตัก2ช้อนโต๊ะนะคะ 2ช้อนโต๊ะ แล้วก็ ความหวานความเปรี้ยวปรับได้เลยนะคะ อันนี้ใส่น้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งต้องเป็นน้ำผึ้งแท้นะคะ น้ำผึ้ง1ช้อนโต๊ะ หรือใครชอบหวานก็ แต่ถ้าเน้นเพื่อกินเป็นยาก็อย่าหวานมากเลยค่ะอีจะใส่แค่1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็มะนาวเอจะยังไม่ใส่นะคะ เพราะเอจะไปกดน้ำร้อนเดือดๆใส่ก่อน เพราะเอต้องการให้กระชายมันผ่านความร้อน พอมันอุ่นๆเอถึงจะใส่มะนาว เอจะใส่สัก1ช้อนโต๊ะ ถ้าชอบเปรี้ยวก็2ช้อนโต๊ะ ปิด นี่นะคะ น้ำต้มเดือด ร้อนๆเดือดๆเลยนะคะ1ถ้วยกาแฟ ก็มาผสมกับ หัวเชื้อกระชาย2ช้อนโต๊ะ น้ำผึ้ง1ช้อนโต๊ะเนี่ยค่ะ เอต้องการให้มันผ่านความร้อน เราก็จะได้เครื่องดื่ม เดี๋ยวเอจะรอให้มันอุ่นๆ เอถึงจะใส่น้ำมะนาวนะคะ เพราะถ้าเราใส่ไปตอนนี้คุณค่าทางวิตามินซีมันก็เสีย แล้วใครชอบจิบเป็นชาร้อนๆอุ่นๆก็ทานได้เลย แต่ถ้าอยากจะได้เป็นเครื่องดื่มเย็นๆก็เติมน้ำแข็ง ปิด เสร็จแล้วนะคะ เอเติมมะนาวไปแล้วนะคะ2ช้อน สูตรนี้จะไม่มีการติ เราไม่ได้กินเพื่อความอร่อยนะ เรากินเพื่อสุขภาพนะ น้ำผึ้งจะใส่แค่1ช้อนโต๊ะ เราก็จะเติมน้ำแข็ง หยิบน้ำแข็งมา จะกินของที่มีประโยชน์กินเพื่อสุขภาพอย่าถามหาความอร่อยนะคะ บางคนเนี่ยเรื่องมากติโน่นตินี่ก็คือ สรุปไม่ต้องกินเลย นี่ค่ะเราก็จะได้เครื่องดื่ม ค่ะต่อไปนะคะ ตัวกากกระชายที่เหลือนะคะเราจะไม่ทิ้งนะคะ เราจะมาทำเป็นน้ำกระชายใบเตย อันนี้คือใบเตยที่เอล้างแล้วนะคะเอใช้ประมาณเกือบ20ใบขยำ เพื่อเวลาเราไปต้มกลิ่นมันจะได้ออกมา สูตรนี้เอามาจากช่อง YouTube แต่ว่า ต้องขออภัยเจ้าของช่องด้วยเพราะว่าเอคือบังเอิญไปเจอแล้วก็จำชื่อช่องไม่ได้ถ้าจำได้แล้วเดี๋ยวจะมาบอกอีกครั้งนะคะ ปิด นี่นะคะเราจะใส่น้ำสะอาด2 ลิตรแล้วก็ กากกระชายนะคะ ที่เหลือ ได้ประโยชน์มีคุณค่า ปกติที่บ้านเนี้ยจะกินน้ำอัดลมทุกวันค่ะกินเป๊ปซี่ทุกวัน เปลืองเงินมาก ทั้งเปลืองแล้วก็ทำลายสุขภาพ แล้วก็ใส่ใบเตยนะคะ ตอนแรกเอว่าจะใส่น้ำตาลทรายแดงพอดีน้ำตาลทรายแดงที่บ้านหมด ใครมีแบบไหนก็ใส่ไปได้ค่ะใส่น้ำตาลทราย น้ำตาลสีขาวก็ได้ แต่ถ้าเลือกได้อยากใส่น้ำตาลทรายแดงเพราะมันจะหอม นี่นะคะ อันนี้1 กิโล ความหวานแล้วแต่ชอบนะคะแต่บ้านนี้พยายามจะลดหวานเพราะความหวานมันกดภูมิ เอจะใส่แค่ครึ่งกิโลพอ จะไม่ใส่ถึง1 กิโล อาจจะเกินครึ่งกิโลอาจจะอยู่ประมาณ7 ขีด แล้วก็ไปต้มให้เดือดพอเดือดแล้วเราก็จะกรองกากทิ้ง แล้วก็ใส่ตู้เย็นดื่มได้เลย น้ำกระชายต้มใบเตยผสมน้ำตาล พอต้มเสร็จแล้วก็มากรองแบบนี้ นี่ค่ะพอกรองแล้วก็จะได้แบบนี้พอเย็นแล้วเราก็บรรจุขวดแล้วก็แช่ตู้เย็นค่ะ ก็จะได้น้ำสมุนไพรอร่อยๆหอมชื่นใจแล้วก็มีประโยชน์